ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าณตอนนี้คือเราก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นไปแล้ว
เรามีหน้าที่ที่จะให้บริการกับคนที่เจ็บป่วยมานะครับผมเราก็ต้องมีการมาตรฐานในการป้องกันเป็นอย่างสูงครับ
ในกลุ่มผู้ป่วยทุกรายเนี่ยเราจะมีการคัดกรองถ้าหากมีการทางเดินหายใจเช่นไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกมีไข้ เราจะจัดผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปอยู่นอกตัวอาคารที่เรียกว่า ARI Clinic
เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือเราจะมีชุด PPE ก็คือชุดป้องกัน ส่วนห้องผ่าตัดเราก็มีห้อง anteroom เป็นห้องแยกโรคสำหรับคนไข้ผ่าตัดเคสฉุกเฉินเร่งด่วนที่ไม่ได้ผลโควิดค่ะ
ถามว่ากลัวไหมที่อยู่ใกล้คนไข้ที่มีความเสี่ยงว่าเป็นโควิด ก็กลัว แต่ว่า เราไม่ทำงานภายใต้ความกลัวนะคะ เราทำงานภายใต้ความรู้ค่ะ
ตรงจุดคัดกรองอะค่ะที่เป็นด่านหน้านะคะเราจะทำหน้าที่ในการคัดกรองแล้วก็ซักประวัติคนไข้ทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลนะคะถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าณตอนนี้คือเราก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นไปแล้ว เนาะตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราทำกันก็คือ มีการป้องกันดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ถามว่าคนที่บ้านมีคนที่เขากังวลใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ คนที่บ้านก็มีความกังวลใจเหมือนกันแต่ว่า เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะ
เราเป็นด่านหน้านะครับคือห้องฉุกเฉินนะครับเราเจอคนไข้หลากหลายรูปแบบถามว่าของเรามีความเสี่ยงไหมผมตอบว่ามากนะครับสำหรับมาตรการของเราที่เราทำณปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีนะครับผมจุดคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะครับว่าคนไข้ที่มานะครับมีประวัติเสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคโควิด-19 ไหมนะครับถ้าเราซักประวัติได้ณตรงนั้นแล้วนะครับเราก็จะมีห้องความดันลบนะครับเพื่อที่จะให้คนไข้ไปนั่งรอตรวจณตรงนั้นนะครับผม เรามีการดูแลนะครับผมครบวงจรเลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่พาไปห้องความดันลบครับผม
ในกลุ่มผู้ป่วยทุกรายเนี่ยเราจะมีการคัดกรองนะครับถ้าหากมีการทางเดินหายใจ เช่นไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกมีไข้ เราจะจัดผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปอยู่อีกแผนกหนึ่งที่อยู่นอกตัวอาคารที่เรียกว่า ARI Clinic นะครับส่วนในผู้ป่วยที่อาการปกติทั่วๆไปไม่มีอาการทางเดินหายใจเราก็จะเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลในตึกภายในตัวอาคารนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือญาตินะครับที่เข้ามาให้การ ติดตามกับผู้ป่วยด้วยเนี่ยเราจะเป็นคัดกรองที่ด้านหน้าของโรงพยาบาลนะครับถ้ามีไข้ผิดปกติเราก็จะให้มีการอยู่ที่ด้านนอกโรงพยาบาลนะครับ
ก็มีการสวอปโควิดนะคะ ก็คือสวอป RT-PCR ทุกเคสก่อนทำผ่าตัดค่ะ เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือเราจะมีชุด PPE ก็คือชุดป้องกันสำหรับการผ่าตัดทุกเคสนะคะ แล้วก็มีเพียงพอ ส่วนห้องผ่าตัดเราก็มีห้อง anteroom เป็นห้องแยกโรคสำหรับคนไข้ผ่าตัดเคสฉุกเฉินเร่งด่วนที่ไม่ได้ผลโควิดค่ะ ซึ่ง ผู้ป่วยสามารถมั่นใจได้ว่ามาผ่าตัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์จะ มาผ่าตัดอย่างปลอดภัยค่ะ
ในส่วน PUI Ward เนี้ยเราจะดูแลในคนไข้ที่เสี่ยงที่จะติดโควิดนะคะ ส่วน Cohort Ward ก็คือเป็นคนไข้ที่เป็นโควิดแล้ว หลังจากที่ดูแลคนไข้เสร็จแล้ว เราจะมีการถอดชุด หนึ่งชุดใช้เสร็จแล้วก็จะทิ้งไปนะคะ แล้วก็จะมีการอาบน้ำทุกครั้งที่ออกมาจากห้องคนไข้นะคะ ความยากลำบากในการใส่ชุด PPE ถามว่ายากไหม ก็ช่วงแรกอาจจะยากหน่อย แต่พอได้ทำงานแบบเนี้ยทุกๆวันก็ง่ายขึ้นนะคะ
เรื่องการทำความสะอาดนะคะ มันก็เป็นหัวใจหลักอยู่แล้ว ค่ะ การทำความสะอาดช่วงโควิด มันก็จะมีมาตรการการทำความสะอาดเพิ่มความถี่ของการเช็ดทำความสะอาด เราจะทำความสะอาดอย่างเช่นในลิฟต์ทุกครึ่งชั่วโมง เราก็จะมีการเช็ดจุดสัมผัส แล้วการทำความสะอาดไม่ใช่ว่าเราจะป้องกันแค่ตัวเอง หรือป้องกันแต่คนอื่นของเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย เป็นการไม่แพร่เชื้อหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว
มั่นใจได้ว่าอย่างน้อยคือ ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้า หรือเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่อยู่ที่บ้านก็จะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
ก็อยากจะเรียนบอกผู้รับบริการนะครับว่าทางห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีของเรานะครับเรามีมาตรการการดูแลคนไข้นะครับผมอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็พนักงานของเราทุกๆคนนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมขอให้ท่านผู้รับบริการเชื่อมั่นในโรงพยาบาลของเราครับ
ผู้ป่วยเดิมๆที่เคยรักษากับเรานะครับ ก็สามารถกลับมาใช้การรักษาพยาบาลต่อเนื่องได้นะครับเราอยากให้ความมั่นใจกับผู้ป่วยทุกท่านนะครับ
อยากให้ผู้รับบริการมั่นใจที่จะมาใช้บริการของโรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์นะคะ ว่าเรามีการป้องกันเรื่องการติดเชื้อภายในโรงพยาบาล แล้วก็เราจะไม่เอาเชื้อกลับไปติดครอบครัว หรือว่าบุคคลภายนอกโรงพยาบาลนะคะ อยากให้คนไข้มั่นใจได้
เราไม่ได้ทำงานภายใต้ความกลัวนะคะ เราทำงานภายใต้ความรู้ค่ะ ยิ่งเสี่ยง ยิ่งป้องกัน ยิ่งระวัง ยิ่งมั่นใจค่ะ